นีโม่โพสต์รถหรูแบรนด์นี้ทำเอามีพิรุธล่าสุดหนุ่มนีโม่ จิรัฏฐ์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตามองอย่างมาก ทั้งเรื่องการแข่ง มอเตอร์ครอสไทยแลนด์หรือแม้กระทั่งการทำงานอื่นๆในวงการบันเทิง หนุ่มนีโม่ก็น่าติดตามด้วยความหล่อเหลา ความสูงและขาวออร่าแบบสุดๆ รวมไปถึงการจิ้นกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ลูกรักของทางช่องวัน ซึ่งงานนี้หนุ่มนีโม่ก็ได้โพสต์ภาพในสตอรี่ ไอ จี ของตัวเอง โดยเป็นภาพที่หนุ่มนีโม่กำลังจะนั่งในรถ porsche ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำเอาทุกคนจิ้นฟินไม่หยุดเลยทีเดียว เพราะการที่หนุ่มนีโม่ได้มานั่งรถ porsche แบบนี้คิดถึงโมเมนต์ สิบสี่ กุมภาที่ผ่านมา ที่สาวเบสพาหนุ่มนีโม่มาออกรายการรถรับผู้ จึงทำให้หนุ่มนีโม่เริ่มเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ แถมยังบอกกับทุกคนว่านีโม่ตรงปกไม่จกตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หล่อมากๆ เรียกได้ว่าใช้คำว่าหล่อเปลืองมากนั่นเองค่ะ แถมงานนี้ยังได้มาโพสต์รถแบรนด์หรูอย่าง porsche อีก เหมือนที่สาวเบสมีจะไม่ให้ทุกคนจิ้นยังไงไหวคะหนุ่มนีโม่ขาแบบนี้แฟนคลับขอแล่นเรือไปไกลเลยละกันนะคะ แค่เห็นสาวเบสและหนุ่มนีโม่ได้ขับรถแบรนด์เดียวกันก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่ปังอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ รอแค่ทั้งคู่ได้กลับมาไลฟ์คู่กันหรือถ่าย YouTube ด้วยกันมั่นใจค่ะว่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจับตามองอย่างมากแน่นอน รอชมรอเชียร์ทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนีโม่ จิรัฏฐ์และเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ